เอาปล่อยปล่อย โอ้ย โอ้เกี่ยวท้องวะ
อ๋อไม่ได้ตายแล้ว
ยัง เอามา ไอ้สาก
ปูนะ
เอ้ยนั่นแหละของแท้
นี่แหละปลาทูเฮ้ยได้มาแล้วครับ
<laughs> เป็นยังไงบ่จะขวดเราบ่ได้นอนอ่ะ โอ้ยน่าเล่นทั้งนั้นเว้ยคันแต่ละคันเว้ย
ผู้นานะครับแห้ง ผู้นาในดอก
รวมราคาแล้วกี่หมื่นวะเนี่ยวะ <laughs> ดูยี่ห้อแล้วหลายหมื่นบาทแล้วนี่ เป็นไรหรอก ครับ มาแล้วครับวันนี้มาเจอกับทีมงานปลาวอดนะครับ นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะวอดวายหรือจะปลาวอดหรือจะ
ปลารอด
<laughs> ปลาวอดหรือจะปลารอด นะครับตอนนี้เรามาถึงที่ถึงหมายก่อนอื่นเรามาลอยสายเนาะหาเหยื่อเนาะ
โอ้ ครับ
นี่ครับหาเหยื่ออุ้ยตัวเล็กตัวเล็กอ่ะ โอ้เบิ้ลสามเว้ย เสร็จแล้วครับ มาลุ่นน้ำกันครับมาลุ่นน้ำกัน ปลาวอดหรือจะปลารอดนะครับ เราติดตามครับ หาเหยื่อก่อน
ก็ รู้สึกว่า
มันเข้าท้อง
มันจะ
ได้อยู่นะครับ นี่มาน้ำ 33 34นะครับลอยสายด้วย
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ไม่ลงข้างนี้ครับนี่ หันฝั่งนี้มันจะได้ไม่เข้าท้องเรือ มา ไอ้สาก
ปูนะ
เอ้ยนั่นแหละของแท้
นี่แหละปลาทูเฮ้ยได้มาแล้วครับนี่ครับปลาทูครับ
ทอดกรอบๆให้แมวนะ
ไอแมว
เหยื่อชั้นดีเลยนะ แจ๋ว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  เอาช่วยกันครับ เดี๋ยวเอาปลาโม่งไว้ผมเดี๋ยวผมจะปล่อย เบ็ดเสร็จยังครับ ข้างหลังเสร็จยัง โอ้ เอา กับข้าวครับกับข้าว3 จานร้อย
อ้าว
หาเหยื่อครับลอยสาย เป็นเหยื่อประมง ไปยังนะครับปล่อยไปอีกหน่อยเดี๋ยวก็พอ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยวก็รู้หมูหรือจ่า งั้นบอ
ขึ้นน้ำเดือด
น้ำเดือดหรือว่าฝน สู้อะสู้น้ำเดือดไม่ใช่นะฝนตก ขาดครับ ไป กำลังปล่อยกำลังปล่อย รีบปล่อยครับ ลอยสายลอยสายจ้า1 2 3 4 5 6 ร้อยหมดเลย6 คัน ปล่อยหมดเลย6 คัน 7 คันมีเท่าไหร่ลงให้หมด จะได้รวบตัดทีเดียว คุณเล่นครับ ไม่ผ่านหรอกปล่อยมันไป ตื้อตื้อ ทีมงานปลาวอดครับ
ปลาวอดลงทะเลครับ
จะวอดหรือจะไม่วอดดูรอดูครับ
โอ้ย
ทีมปลานิลมาตกสายแดง
นี่อย่าไปบอกเขาดิว่าเราเป็นเซียนปลาบ่อเขาก็รู้หมดสิ เขารู้อยู่แล้วแหมปลาเป็นโหย หลายเกิน เสียแต่ว่าเอามาฝากเนี่ยโอ้ยหนอ
ลืม
ซื้อเกลือไว้ตั้งมา3 กิโล
ตั้งใจจะเอามาฝากอยู่เอามาย่างแซ่บ
ใส่ตู้ฟิตแล้วบ่แซ่บแล้ว
แซ่บ เนื้อเหมือนเดิม
ลองดูครับ อยู่หรือหลุดครับไปแล้วมั้ง ตะขออยู่นี่นะครับตะขอ ผมแค่บอกนะตะขออยู่ตรงนี้นะ
ขอได้
ตะขออยู่หัวเรือนะ ปล่อยไปแล้วครับตอนนี้กี่เส้นนะ1 2 3 เส้น เหลือ2 เส้น เหยื่อตัวสวย เหยื่อจิก เอาไว้เหยื่อจิกปลาอะไรกินวะ
ปลาเล็ก
เอามาดูครับ เหยื่อจิก เอ้ย ดูใกล้ๆหน่อยดูใกล้ๆหน่อยเอ้ย อะไรเนี่ย ปลาทูโม่งกินเหยื่อจิกเอ้ยโอ้ยเล่นของดีเว้ย เอาหน้าเกี่ยวปล่อยเลยเกี่ยวปล่อยเลยทำเหยื่อมีไหมมีเบ็ดอีกไหม เอาปล่อยปล่อย โอ้ย เกี่ยวท้องว่ะ ยัง ปลาเบ็ดเบลอเบลากินเชยป่ะ เดี๋ยวขึ้นมาเราก็จะเอามาทำ แปลงต่อ แปลงร่างต่อครับทำเหยื่อไปเลย ไป นั่ง เอ้ยอันนี้ปลาสากเอ้ยฝั่งนู้นปลาสากเลยเอาเข้ามา สวย ทีมงานปลาวอดครับ ดูมาลุ้นกัน ปลาวอดหรือคนจะรอดแล้วมาดูกัน <laughs> เดี๋ยวไปแล้วปลามงผมยัง
ปลาบ่เห็นหรอก
ฮะ
โอ้ยังอยู่ตัวนี้
อยู่ โอ้ยเนาะมาเฮ้ยเสียวเอาเดี๋ยวผมจะดองปลา ดองก่อนรอยแรก เคลียร์ รอยแรก
เรียบร้อยเขาไม่อยู่นี่ นี่นะ
ฮะ
เรียบร้อยเขาไม่อยู่
เออ เรียบร้อยแล้วรถบวก
38มาไปยืนเนี่ย ไปยืนนี่
ฮะ
ไปยืน
โอ้ยดีมาก
มา action มันจะดีกว่า
โอ้ยนี่แหละ
จะดูไหมมันจะล้มหรือไม่ล้ม
นี่เท่อะ แต่ยืนแล้วมันเสียการทรงตัว
<laughs> กลัวหลุดไง กลัวภาพหลุดไง เอาจิกอะจิกอะจิกอะ
ต่อเลยวะ
เอา กด เอา น้ำ38เอา ข้างหลังเป็นไงข้างหลัง เอ๊ะ เอาเหยื่อกิ๊กข้างหลัง
แรงกิ๊กแล้ว
น้ำ38เอง เอาไว้ข้างหลังไว้กลัวน้อยหน้าไว้ เอาว่าไงครับ3ไม้ขึ้นไปแล้วนะเรา4ไม้เป็นยังไงครับ
สงสัยจะเป็นปลากระป๋อง
<laughs> ปลากระป๋องเหรอ เดี๋ยวโอ้ยเก๋ามาเลยเอามานี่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 โชว์หน่อยโชว์หน่อยฝั่งนี้กล้องอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับ นี่หาเก๋าหน่อยตามหาปลาเก๋าเจอแล้ว
ปลาเก๋าครับ
เอา มาใกล้หน่อย จับภาพหน่อยจับภาพ นี่เอาโอเคครับ เฮ้ยมันกินปลาเล็กมาอีกทีนึงเนาะเห็นปะ เนาะกินปลาเหลืองตัวนี้ เก๋า เอา
ไม่เอาขี้เหม็น
มาโหลดมาโหลด วันมีไข่ปล่อยรถนี่ ปลาเก๋าตัวนี้มันมีไข่
ไหนใคร
ไข่ตัวทองไข่อ่างลางนั่น ตัวบอกไง ปล่อยมันซะเฮ้อข้างคุณเอาแล้วกับมันก็เก๋าอีกแล้วนั่นน่ะ น่าจะเป็นเก๋าตัวนี้ไว้ข้างหลังก็เก๋านี่
เอาซีลงไหมเขา
เอาสิเอากิ๊กลงสิ
เนาะ
เอากิ๊กลง
เอาเหรอ
โอ้ย ดูเอ้ย
เก๋าเหรอเจอกันหน่อยไหม
เอ้ย เก๋าเก๋าเก๋าหรือกระซา
เก๋าเหรอเก๋าเหรอ
เก๋าเหรอ
เก๋าหรือไม่เก๋า
เก๋าเว้ย
เก๋าเจอกันหน่อย
เก๋าเว้ยเก๋าเว้ย
เก๋าเด่นห่วงขนาดนี้
ดำปื้อ
น่วง
เอ้ยปลาเก๋า
โอ้
โอ้
ย
ยโอ้ย เก๋าเว้ยโอ้ยพอกันเลยเว้ยตัวข้างหลังเว้ย เก๋าเก๋าเก๋า เอามาแคปชั่นแคปชั่นหน่อย ใกล้หน่อย ครับจับต่ำๆหน่อยโอ้รุ่นนี้เนี่ย นี่
เก๋าครับ
โอเค
เก๋าไหม
โอ้ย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  ข้างหลังอย่าโยกเรือเล่นครับข้างหน้าเมา <laughs> เอาเลยเว้ยเก๋าเว้ยเอ้ยนู่นๆต่อเลยยาวเลย ดูดิเก๋าไม่เก๋า
เก๋า
เดี๋ยวเผลอไปกดหน้าลอกอีกอายเขาอีก <laughs> ทีมงานปลาวอดครับมาลุ้นกัน
ปลา
เก๋าไม่เก๋า
ไม่เก๋าแน่นอน
ไอ้ดามมันสั้นไปหน่อยเนาะ
ตามันสั้น
แล้วของคนอ่ะสั้นไหม
โอ้ยนี่ยาว
เออยาว <laughs> ยาวก็ยาวเอา ไม่สอมากกว่านี้แล้วยาวอีก <laughs> ทีมงานปลาวอดครับมาดูกันเก๋าไม่เก๋า เฮ้ยเก๋าแล้วมั้งเก๋าเว้ยเก๋าเก๋าเก๋า แคปชั่นหน่อย ป้าบเรียบร้อยครับ
อีกแล้ว
เอา ข้างหลังเก๋าไหมครับ ขาดแล้ว <laughs> ข้างหน้าเก๋า
คันหลังก็เก๋าสิครับ
เก๋าคู่เก๋าคู่
คันหลังก็ต้องเก๋าสิครับ
ข้างหลังขาดแล้วบอก <laughs> โอ้ เขาอีกแล้วทีมงานปลาวอดครับ เก๋าบวกเก๋า
เก๋าครับ
อาปากหวอมาเลยนะเอ้ย ว้าว เฟรมกล้องหน่อยเฮ้ยมันกินตะกัว
หน้ามันหนัก
<laughs> โอ้ยเนาะ เป็นเบ็ดผูเองครับหวดกันอย่างเดียวไม่มีโอกาสได้วิ่ง ตายตายยังเขียด นี่มาดูหน่อยดูหน่อยใกล้ๆหน่อย ว้าบโอ้ยเกย
ของใส
โอ้ย โอ้ย
ทีมงานปลาวอด
เป็นยังไงบ่จักขวดเราบ่ได้นอนอ่ะ
ตาย
ใหญ่นับไปดิ
เดี๋ยวเบียร์เย็นๆนี่
ซื้อมากอก คัดปลาครับ
ที่นิ่งเลย
ปลาเก๋าเดี๋ยวคัดปลาเก๋าดู โอ้ย บ่ปล่อยมันออกลูกออกหลานแน่นี่ ปลาวอดอีหลีตัวนี้เพิ่นว่า <laughs> นี่ครับทีมงาน
มาแบบเน้นๆเลย
โอ้ย
ตกปลาเลยครับพ่อแม่นมันนอน
เอ้ย
ตาย
มึงอย่าได้มึงอย่าถึงคิวกูได้มาเตี้ยกูสิไปเอาเบิ้งมาเตี้ย แม่นดีกับเพิ่นมาขายหลีเลยเนี่ย เพิ่นได้ตัวแรกเนาะขึ้นมาตัวแรกเนาะ อันนี้ปลาแมวดอกนั่นเอาขึ้นมาโลดเอามาขึ้นมาโลดเอามาวางมาโลดน้ำมูโลด
ใส่หัวหน่อย
ครับ โอ้สวยงาม ครับ